โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เป็นหนูเหรอฮะ มันไม่ลงไปโรคจิตปะเนี่ย ไอ้เอ๋ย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 
มาจุ๊บทำไมนะ
ฮะ
มาจุ๊บทำไม
จุบไข่
จุ๊บทำไม เมื่อกี้ทั้งสามมั่ว
โรคจิตปะเนี่ย
อะไรโรคจิตอะ ไอ้โรคจิต
พูดเองเออเอง
อะไร หน้าเอ๋อเหมือนเดิมเลยนะไม่ได้เจอตั้งนาน
อืม
เออเหมือนเดิม
หน้าก็เออเหมือนกันน่ะ
ดูดิดูดิ มุมมองที่หนึ่งดูดูดู ดูยังดูยัง
ทำไม อะไร
เป็นหมาเป็นหมา
เป็นหมาเหรอ
ใช่เป็นหมา
พันธุ์อะไรอ่ะ บางแก้ววะ
บางแก้วเลย มันไม่มีอย่างอื่นที่น่ารักกว่านี้ไง
เอามันดุไง แล้วก็
เป็นหมาเด็ก introvert
พูดอะไรหมาเด็ก introvert
หมาเด็ก introvert เนี่ย ไม่คุยกับคนอื่นเนี่ยหมาเด็ก introvert
แล้วนี่ไม่คุยอยู่เหรอ
แล้วนี่ใช่คนอื่นเหรอ
อ่ะเราไม่แค่คนเหนือเหรอ
อะไร
อะไร
อะไร ไม่นอนอีกไง
เด็กดีต้องนอนไว พอดีไม่ได้เป็นเด็กใครก็เลยไม่นอน
อ๋อไม่ได้เป็นเด็กใครเนาะ แล้วจะไปนอนกี่โมง
นี่ไงจะไปแล้ว
แล้วไหนบอกไม่นอน
ก็จะไปนอนแล้ว
เหมือนเอออะ เออไปไหน
ตกลงจะจีบเราปะเนี่ย
อะไร ไม่รู้ใครจีบ แค่มาหาเฉย
อ๋อไม่ได้จีบใช่ไหม ไม่ได้จีบใช่ปะ โอเค
ๆอะไร
อ๋อก็ไม่ได้จีบใช่ไหมล่ะเราถาม
ถ้าสมมติตอบไม่จีบอ่ะ
ก็เราก็ โอเคไง
แล้วถ้าสมมติตอบจีบอ่ะ
ทำอะไรได้
ถ้าสมมติตอบจีบอ่ะ
คนจีบอะไรเขา ไม่เห็นเหมือนจะจีบเลยเหมือนมาหาเรื่องมากกว่าแบบท้าต่อยอ่ะ
ถ้าจีบคนไม่เป็น
จีบไม่เป็นเหรอ
อืมฮึ
ก็ลองจีบสิ
จีบไง ไหนลองจีบให้ดูหน่อยดิ
เราก็จีบใครไม่เป็นหรอก
ใช่เหรอ
จีบใครก็จีบไม่ติด
รอบนั้นคืออะไร ไม่ติดเหรอ
ใช่ ทำหนูทำไม
แสดงว่าโกหกละ โกหกละเพราะว่ารอบนั้นก็ติด หึ
ติดอะไรก่อนถ้าติดก็คงไม่ จะอยู่แบบนี้ปะ
ไม่ก็มันมีแก๊งไง ก็ต้องหลายอย่างนะ เราก็มีแก๊งไม่ใช่ไง
ใช่แล้วอยู่ต่างประเทศด้วยไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย
อ่า อะไรอยู่ที่ไหน
จะตามไปหรือไง
อะไรนะ
จะตามไปหรือไงถามอ่ะ
โอ้ ก็ดูอยู่ไกลๆอ่ะ
ดูยังไงก่อนไกลๆทำไมไม่มาดูใกล้ๆดูทำไมไกลๆอ่ะ
ดูอยู่ไกลๆ ฝากไอ้จุ้งไปดูอ่ะ เนี่ยวันนี้ก็มาดูไกลๆแล้วแต่วัน วันอื่นก็ดูอยู่ไกลๆแต่วันนี้ได้ดูไกล
วันไหนดูวันไหน
ๆอะไรนะ
ดูวันไหนวันอื่นอ่ะ
ก็แอบเข้าไปแอบเข้าไปหาหยินมา ไอ้จุ้งก็มาบอก
หาหยินเราไม่ได้หาเดวนี่
ก็ไปแอบดูนะ ไม่กล้าทัก
ทำไมไม่ทักอ่ะไม่อยากคุยด้วยแล้ว
กลัวโดนหนุ่ม กลัวโดนหนุ่มกระทืบไปเลย
วันนั้นเดวทักก็ไม่ตอบเดว
วันไหน
ตอนนั้นน่ะเดวก็เรียกเนี่ยตรงนั้นก็มาตรงเนี้ย
เนี่ยก็ย่อไงย่อเลย นี่
ต้องไม่พูดด้วย พูดก็ไม่พูด
พูด
พูดอะไรเดวพูดปากจะฉีกแล้วก็ไม่ตอบ
ก็วันนั้นไม่ได้มากันหนุ่มเหรอ
ไม่มีอ่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะหนุ่มอ่ะ
ก็คนไอ้นี่อ่ะ
อ้าว
คนที่ใส่เสื้อคู่ไงนะ
หรือว่าพี่หล่อมากับสาว
คนไหน
คนใส่เสื้อคู่
ไม่มีนะ
ลูก
คนไหน
อีกอย่างหนึ่งที่นี่เขาใส่คู่เพราะว่าเล่นลูปเนาะ
โอ้ใส่เสื้อคู่เพราะว่าเป็นแฟนกัน
เพอเจอ โรคจิตไม่จำเป็นใส่ชุดเหมือนกันจะไม่ต้องเป็นแฟนกันปะ นี่ก็คงจะเป็นแฟนกันทั้งรูปแล้วแหละ
อ๋อ เป็นงี้นี่เอง ก็ตอนแรกไม่รู้ ก็เลยดูเฉย
เขาก็เลยไม่คุยด้วยงั้นเหรอ
ๆก็คุยนะ
เขาก็จำได้ไม่ใช่เหรอแคปเปอร์อะ
วันนั้นก็คุยนะ แคสเปอร์ แคสเปอร์
ลูกเดวอ่ะ
อ๋อดีเคนะ
อ่ะฮะ
จำได้
เออ แล้วจะบอกมากับหนุ่มกี่โมง
อ๋อคือไม่มีหนุ่มเหรอ
ฮะ ไม่มี
เอาดี
มี
หึ
10 คน เพราะคนมันสวยอะเนาะ
งั้นพี่ก็ต้องเป็นคนที่ 11เนี่ย
หน้าตาก็ดี แล้วพี่จะมาเป็นหนุ่มหนูหรือไง
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเป็นคนเดียว ถ้าเป็นก็อยากเป็นคนเดียว
มันก็ต้องต่อคิวอะ
งั้นเดี๋ยวมาวันที่นี่แล้วกันมาวันที่ถึงคิวโอเคไหม
มันน่าจะมีคนต่อเรื่อยๆดูท่าทางนะ
อืม สวยนะ
ก็สวยอยู่
อย่างเออ
ทำไมตัวเองล่ะ
อะไร
แล้วไหนสาวอ่ะ
ไม่ได้มีใครอะ ทำลูปแก๊ง อยู่กับแก๊ง ไม่ได้มีใครอะ ไม่มีเวลา
เธอจะไปมีใครได้เวลาก็ไม่มีให้เขา
เนี่ยมีเวลาเนี่ยตอน ประมาณ มีอีกทีก็ตอนประมาณตี 3อ่ะ ยันเช้า แค่นั้นเวลา เขาก็หนีหมดละ
เวลาอยู่กับโต๊ะโป๊กเกอร์หมดหรือเปล่าใช่ไหม peak time อ่ะ ใช่ปะ ยังอยู่ที่โต๊ะอีกไหม หรือว่าเปลี่ยนโต๊ะใหม่แล้ว เอาไม่ตอบมาถามเนี่ย
เลิกเล่นแล้วครับ
โอ้ยอย่ามาพูดดีกว่าแล้วนั้นก็บอกเลิกเล่น
เอาจริงเลิกเล่นไปตั้งนานแล้ว
แล้วก็กลับไปเล่น
เอาตอนนั้นก็เลิกเล่นไปแล้วนะ เลิกไปแล้วเลิกขาดไปแล้ว
มั่ว
เอาเลิกจริง อันนั้นน่ะคือวันสุดท้ายแล้วที่เล่นอ่ะ ที่แกล้งตอมอเข้ามาอีกทีเนี่ยอันนั้นคือวันท้าย
แกล้งอะไร
ก็มันแกล้งอ่ะ ขำๆไงขำๆขำไหม
ขำไหมล่ะขำไหม ก็ถามเดี๋ยวว่าขำไหม
หืม ไม่ขำครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ติดอะไรอ่ะไม่ติดโต๊ะโป๊กแล้วอ่ะ
อุ้ย แป๊บนึง เมื่อกี้มีตำรวจผ่านเหรอ แถวไหนเนี่ย แป๊บนึงดูหน้าแลนด์ก่อน เมื่อกี้มีไซเรนด้วยเหรอ
บ้านกูเนี่ย
ไม่เห็นมีตำรวจเลยเสียงมาจากไหนวะ
น่าจะเป็นรถโรงพยาบาลนะ
ใช่เหรอ
ใช่
มีคนตายหน้าแลนด์เหรอ
น่าจะมีคนตายเอ้ยคนบาดเจ็บแหละ
หน้าแลนด์อะนะ
เขาขับผ่านไปแล้ว
อืมเสียงลั่นมาเชียว แต่เลิกเล่นแล้วนะ
เลิกเล่นอะไร
เลิกเล่นในนี่ไปแล้ว การพนันอะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน
แล้วเดี๋ยวนี้ยุ่งอะไรอ่ะสุรา
รักเดียวใจเดียว ไม่มีนะ สุราก็ไม่กิน บุหรี่ไม่สูบ
แล้วรักเดียวใจเดียวคือ
รักเดียวใจเดียว
อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้มีใครอะรักเดียวใจเดียว
แล้วรักใครอ่ะแล้วเดียวใจเดียวอ่ะ
ก็ยังไม่ได้รักใคร
เออแล้วพูดทำไมว่ารักเดียวใจเดียว
เขาโปรโมทเฉยๆรักเดียวใจเดียว
จะโปรโมททำไม
ไม่เจ้าชู้
ไม่ได้อยากรู้ซะหน่อย
เห็นที่นี่พี่เล่นการพนันยังอะ เห็นไหม
ไม่เห็นเพราะเพิ่งเจอ
เออเห็นไหม พี่ก็ไม่ได้เล่น
เมื่อกี้อ่ะ จะเห็นแน่
โต๊ะโป๊กโต๊ะบาร์อะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ได้ยุ่งเห็นไหมล่ะ
มันไม่มีปะ
ใช่เหรอไม่มีเหรอ ไม่พี่ไม่ได้ไปยุ่งอยู่แล้วไง เห็นไหม ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรสักหน่อย จริงไหมล่ะ
จริง
อืมเข้ามาก็เล่นแต่ลูปวันๆอะ ไม่เห็นได้สักลูปเลย <laughs> แต่เล่นไป
ไปด้วยกันไหม
ไปไหน
ไปด้วยกันไหมล่ะ
เว้ยอะไรข้างบนอ่ะ
ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม
อะไรนะ
ไปด้วยกันไหม
ไหนอ่ะ
ไปด้วยกันไหม
ไหน
ไปด้วยกันไหม
อะไรไปด้วยกันอะไร
ไปด้วยกันไหม
อะไร
แพ้เรา
ได้เหรอ
กดคิวดิ
เอ้า อีกรอบอีกรอบมา อะไร
นอนหลับฝันดีครับ
นาน หลับสนิทไหม
บางทีก็สนิทบางทีก็ไม่
แพ้แล้ว ชนะเว้ย
1-1นะ ชอบกินข้าวไหม
เฮ้อ
ถามก็ตอบให้เป็นคำตอบสิไม่เอาฮือฮือฮือไม่เอา
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
มันไม่เล่นละ
เฉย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 
ถามว่าชอบไหม
เฉยเฉย
เฉยๆหรอ
ได้เฉยเฉย ที่นี่ต้องอาบน้ำปะ
อาบ
แล้วอาบที่ไหน
อาบที่
อาบที่ไหน
ห้องสมุด
อาบที่ไหนนะ ไม่อาบทำไมห้องสมุด
อ้าว ก็มัน
อาบที่ไหนสรุป
ก็ห้องสมุดไงบางทีก็ห้องนอน
บางทีก็ห้องอะไร ห้องอะไร
นอน
ห้องอะไร
ห้องนอน
อืม
ชอบกินข้าวไหม
เฉยเฉยอ่ะเฉยเฉย
มีตังค์ปะ
เออ
ตอบสิ
20,000 20,000
มี20,000เหรอ
อ่า
ขอได้ไหม
โอเค
กระเป๋า481
อ๋อ เหลือ6,000เหลือ6,000
ขอได้ไหม 6,000อ่ะ
อันนี้อยู่ในเกมเหรอ
ใช
หึ
่
เหมือนจะไม่อยู่ในเกมนะขอเงินนะ
481
อืมยังเอากันอีกเหรอ เอาเข็มทิศไปได้ไหม
หนูติดหนี้อยู่อ่ะ จ่ายให้หน่อยได้ไหม
โอเคโอเคเลขอะไร
หนูเลข481
อืม
ไม่พอจ่ายแค่นี้ หนูติดหนี้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
200,000จ่ายให้หน่อย จ่ายให้ได้ไหม
อ่า
จ่ายให้ได้ไหม
อ่าฮะ
ถามว่าจ่ายให้ได้ไหม
โอเค
จ่ายให้หน่อย
เคเคเค
จ่ายให้หน่อย
จ่ายให้จ่ายให้อ่ะ
200,000จ่ายให้ <laughs> แพ้เรา
ฮะ นึกว่าเป็นคำว่าได้ อะไร หมดตัวละ อะไรนะเป็นหนี้จริงไหมน่ะ
ไม่จริงอ่ะ
อ๋อไม่จริงใช่ไหม นึกว่าเป็นหนี้
คำเดิมอ่ะ
อันนี้รองเท้าอะไรอ่ะ
ลิง เดี๋ยวนี้อยู่แก๊งอะไร
อะไรนะ
อยู่แก๊งปะเนี่ยเดี๋ยวนี้เล่นแก๊งปะ
L ไง L อะไรแพ้อีกเหรอ
กดผิด
อ๋อนึกว่าแพ้
อยู่แก๊งอะไร
แก๊ง L ไง
<laughs> แพ้เรา ว้าย
ยอมยอมยอม ยอมละ
เดวชนะ
เก่งยังอ่ะ
เก่งอยู่นะ
แล้วจะไปนอนยัง
เนี่ยไปนอนนะ
พี่จะไปแล้วน่ะ ไปนอนแล้วนะ
ไปนอนแล้วด้วย
โอเคครับ ฝันดีครับพักผ่อนเยอะ
สวัสดีค่ะ พี่มีอันนี้ให้ กระเป๋าอะไร
เฮ้ยไม่บอก เก็บไว้
เอาจะเอาให้เอาไหมเนี่ย
ให้อะไร
บอกเลขมาสิเดี๋ยวเอาให้
เลข704